มาถึงตรงนี้นะคะเป็นพิธีหนุนดวงแล้วก็เสริมชะตาเดี๋ยวอาจารย์จะใส่ชื่ออาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาลพร้อมศิษยานุศิษย์ใครเห็นคลิปนี้ให้ทุกคนอธิษฐานร่วมกันนะคะพอเดี๋ยวเขาจะนำรายชื่อตรงนี้ไปใส่ไว้ที่ขันลูกใหญ่ในพิธีสืบชะตาตรงนั้นนะคะเพื่อทำพิธีสืบความเป็นมงคลมั่งคั่งแล้วก็เสริมบารมีเป็นสิริมงคลนะคะนี่เป็นซุ้มของการสืบชะตา อาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาลพร้อมศิษยานุศิษย์นะคะทุกท่านแล้วก็ FC ทุกท่านเลยเราส่งใจมาพร้อมกันเราเขียนชื่อนะคะเรียกว่าเป็นปีนักษัตริย์ของทางล้านนาแล้วก็บรรจุอยู่ในสลุงเงินบาทเงินอันนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเขาจะทำพิธีสืบชะตาต่อไปให้ดวงชะตาไม่ตกต่ำเป็นสิริมงคลนะคะใครเห็นภาพนี้อธิษฐานส่งจิตส่งใจให้ได้รับความสุขนานาประการเป็นมงคลเป็นหลักชัยในชีวิตนะคะ ชัยมงคลจงประสิทธิ ขอบุญบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้า ทั้ง108พระองค์จงประทานพร ให้ทุกๆคนมีดวงชะตาให้เป็นหลักชัยในชีวิตมั่นคงสืบถาวรสืบไป